ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่ สำนักของแม่เล็ก หรือเจ๊เล็กนะครับ ที่ทำไส้อั่วได้อร่อยมากครับ มีทั้งรสเผ็ดและไม่เผ็ด
บอกทีมช่องเก้าของเรามาแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นไส้อั่วที่ไม่ค่อยมีมันครับ กินแล้วไม่เลี่ยน เก็บไว้ได้กินนานๆนะครับ แค่ครึ่งโลนี่ก็สองเดือนก็น่าจะโอเคนะครับ วันละคำวันละคำนะครับ ค่อยๆเดือบไปเรื่อยๆเดือบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทางพนักงานของเจ้าของของทางร้านเนี่ยก็ได้นำเรามาสู่ที่ร้านเจ๊เล็ก ริมถนน นี่ถนนอะไรครับน้อง นี่ถนนอะไรเนี่ย มหาราชเหรอ
ค่ะ
อ่าริมถนนมหาราช เรามาเจอของแท้ของจริงแล้วครับ เจ้าของร้านอยู่นี่นี่เอง
จ้าอะไรจ้า
นี่นะครับ
อ้าว
สวัสดีครับเจ๊เล็กครับผมครับนี่ของแท้
จ้าสวัสดีจ้า อ๋อ
ผมมาจากช่องเก้าฮะ
อ๋อช่องเก้า
ของคราวที่แล้วที่มาถ่ายทำอะค่ะ
<laughs> ก็
ใช่ใช่
นะครับผม
ใช่ค่ะ
จ้าจ้า
ก็มา เออเขาบอกว่ามาแวะ ยังไงซื้อไส้อั่วต้องมาเจ๊เล็ก
อ๋อ
ต้องให้ซื้อกลับไป
จ้าจ้าจ้าช่องเก้าช่อง
นะครับ
ฝาก
เจ็ดช่องสาม
อย่าไปเจ้าอื่น
เพื่อนฝูงอีก
อ๋อ จ้าจ้าเชิญนั่งก่อนนะได้อ่ะจ้า
ครับผมครับ
สั่งเลย
อ่าฮะ โอ้โหดูมีหลายอย่างเลย
ได้ไหมคะอ๋อก็ทำในนี้
อืม
ก็ทำในนี้ ไม่ต้องเอากล้องใหญ่มา
มาใหม่มาใหม่
เดี๋ยวน้องเขาหยิบให้
อ่า
อืม โอ้โห ก็ทั่วๆไปตอนนี้ก็มี
เอาเอา
บ๊วยซากุระ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะไม่เผ็ดสอง
ไม่เผ็ดสอง เผ็ดหนึ่ง
เผ็ดสองนะ
เผ็ดอยู่แล้ว
เลย
ไส้อั่วที่บอกไม่เผ็ดอะเผ็ดอยู่แล้ว เพราะว่าโอเคนะ
พี่อ้อยเขากินเผ็ดไหม
พี่อ้อยแกกินเผ็ด
อ่า
โอเค
แล้วพี่กุ้งให้พี่กุ้งไม่เผ็ดหนึ่งแล้วก็ แล้ว